ลางบอกเหตุจากเสียงนกร้อง ความเชื่อโบราณ จะมีโชคหรือดวงตก วันนี้แอดมินได้นำเรื่องราวความเชื่อ ที่เล่าขานกันมาตั้งแต่โบราณ มาให้รับชมรับฟังกันครับ เสียงนกร้อง อาจฟังดูไพเราะสนอหู หากแม้นว่านกดังกล่าวนั้นร้องในป่า ในเขา หรือในไร่นาสวน แต่ถ้านกเกิดร้องผิดเวลาหรือมาส่งเสียงร้องผิดปกติ แน่นอนว่า คงไม่ใช่เรื่องที่ดี คนสมัยโบราณ มีความเชื่อในเรื่องลางสังหรณ์ หรือลางบอกเหตุกันมาช้านาน แม้แต่เสียงของนก ยังถือเป็นนิมิต ที่คนสมัยโบราณ นำมาทำนายเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างแม่นยำ โดยมีการทำนายลางบอกเหตุจากเสียงนกร้องดังต่อไปนี้ ถ้าหากได้ยินเสียงนกร้องในเวลาเช้า ทำนายว่า จะมีคนมาหา พร้อมนำข่าวดีมาบอก หากต้องเดินทาง จะพบแต่ความสะดวกปลอดภัย และมีโอกาสประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้ ถ้าหากได้ยินเสียงนกร้องในเวลาสาย ทำนายว่า จะมีโชคลาภมาสู่ตัวคุณเอง โดยที่คุณแทบไม่ต้องดิ้นรนอะไรเลย หรือจะได้บุตรชายสมใจหวัง ถ้าหากได้ยินเสียงนกร้องในเวลาบ่าย ทำนายว่า ขอให้ระวังเรื่องสุขภาพร่างกาย ที่อาจเจ็บป่วย ระวังทรัพย์สินสัตว์เลี้ยงจะถูกขโมย ถ้าได้ยินเสียงนกร้องในเวลาตอนเย็น จะพบความสำเร็จทางการทำงาน หรือการใดๆก็ตาม ไร้อุปสรรค และมีทรัพย์นับอนันต์ ถ้าหากได้ยินเสียงนกร้องในเวลากลางคืน ทำนายว่า จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ให้ระวังโทสะของตัวเอง ระวังความเดือดร้อน จะเกิดจากการไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ ถ้าหากนกในกรงทำเสียงคล้ายเสียงคราง ทำนายว่า จะได้รับของฝากหรือของถูกใจ ถ้าหากนกในกรง มีเสียงคล้ายละเมอ ทำนายว่า จะได้ข่าวบางอย่างในไม่ช้า ถ้าหากนกร้องอย่างตกใจ ในเวลากลางคืน ทำนายว่า จะได้ทรัพย์สินเงินทอง สมดังที่รอคอย ถ้าหากนกร้องเสียงผิดปกติ ทำนายว่า จะมีชื่อเสียงที่ดีขึ้น หรือเด่นดังในตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือในวงสังคม ถ้าหากเห็นนกทะเลาะกันและตีกัน ทำนายว่า จะได้รับการสรรเสริญเยินยอ หรือได้รับการเชิดหน้าชูตาในสังคม ถ้าหากเห็นนกนอกกรงจับคู่ ทำนายว่า จะได้ข้าทาสบริวาร หรือได้คนช่วยเหลือการงาน ถ้าหากนกบินมาเกาะ และร้องแล้วบินไปทันที ทำนายว่า จะมีคนคิดร้าย ช่วงนี้ทำการสิ่งใด ต้องระมัดระวังตัวเองอยู่เสมอ ถ้าหากนกร้องขณะบินผ่านหลังคาเรือน ทำนายว่า ขอให้ระวังจะถูกใส่ความ หรือถูกใส่ร้ายให้ชื่อเสียงเสียหาย ถ้านกร้องขณะบินข้ามศีรษะ ทำนายว่าจะได้ลาภ ถ้าหากนกร้องขณะบินผ่านบริเวณบ้าน ทำนายว่า จะได้ลาภเงินทอง ถ้าหากอีกาสองตัวพูดกันบนหลังคา ทำนายว่า จะมีเหตุให้ต้องผิดใจกันกับญาติมิตร ถ้าหากนกเอี้ยงหลายตัว ร้องและตีกัน ทำนายว่า จะได้คนดีมาสู่บ้าน ถ้าหากนกเขาร้องกลางดึก ทำนายว่า ญาติมิตรจะถามถึง หรือมีคนคิดถึง ถ้าหากนกพิราบร้องกลางดึก ทำนายว่า จะมีคนกล่าวโทษถึงคุณ หรือพูดจาว่าร้ายคุณ ให้เกิดความเสียหายอย่างไม่คาดฝัน ถ้าหากอีการ้องกลางดึก ทำนายว่า เจ้านายจะกินแหนงในตัวคุณ ทำดีไม่ขึ้น เจ้านายไม่ชื่นชอบ หรือไม่โปรดปราน เรื่องราวการทำนายทายทัก เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ